เรามาชิมกันดีกว่าว่า ของเขาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ ป้าด Amazing มากแม่ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Paelek ในช่อง Paelek ปลวกน้อยต่างแดนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนเป้จะมาทำคลิปวิดีโอเอาใจสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่รักสุขภาพกันนะคะนั่นก็คือเป้จะมารีวิวสินค้าให้กับทุกๆคนได้ดูกันค่ะนั่นก็คือเป็นกาแฟนะคะกาแฟลดไขมันหรือว่ากาแฟลดความอ้วนนะคะวันนี้เป้จะหยิบยกมาแค่2ตัวนะคะนั่นก็คือเป็นสินค้าที่ยอดฮิตมากแล้วก็โด่งดังมากในยุโรปในตอนนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นกาแฟนางบีนะคะคาปูชิโน่บีคอฟฟี่นะนี่ประมาณนี้นะคะ หลายๆคนถามเข้ามามากเลยนะคะว่ากาแฟยี่ห้อนี้กินดีไหมอร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเกินเป็นยังไงแล้วก็มันเห็นผลจริงไหมเดี๋ยวเป้จะมาบอกในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นกาแฟของแม่พิมพ์นะคะตัวนี้นี่ คือเขาจะมาในรูปแบบของกล่องนะคะนี่วันนี้เป้จะมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูกันแล้วก็อยากจะมาพูดให้ฟังด้วยว่ากาแฟ2ยี่ห้อนี้นะคะรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูเป้ใหม่นะคะก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เป้จะเอามาลงให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากกาแฟที่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะนั่นก็คือแน่นอนค่ะเป็นกาแฟของ Primary Coffee นะคะตัวนี้นะคะมาในรูปแบบของกล่องนะคะตัวนี้นะนี่ ส่วนประกอบสำคัญของเขาในกล่องนี้นะคะก็จะมีพวกครีมเทียมกาแฟผงสำเร็จรูปนะคะคอลลาเจนเปปไทด์จากปลานะแล้วก็แอลกลูตามีนคืออะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะในกล่องด้านหลังนะคะเขาเขียนว่าสำหรับสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะตัวนี้1กล่องนะ1กล่องของพิมรี่พายเนี่ยจะมีทั้งหมด28ซองนะคะมาในรูปกล่องแบบนี้เดี๋ยวเป้แกะให้ดูแล้วก็ชมแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเป้นี่มันนักชิมอยู่แล้วเอาจริงๆเนี่ยกาแฟลดไขมันหรือว่ากาแฟลดความอ้วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะลดจริงไม่จริงนี่ก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างของแต่ละคนด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นด้วยนะคะบางคนกินอะไรก็ไม่ได้ผลบางคนกินนิดหน่อยก็ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตัวนี้เป้ไม่ได้ขายนะแค่จะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะว่าระหว่างกาแฟแม่อีพิมพ์เนี่ยค่ะหรือว่ากาแฟพิมรี่คอฟฟี่นะคะกับกาแฟตัวนี้ของนางบีนะคะ เขาจะเป็นรสชาติยังไงแบบไหนนะตัวนี้นะคะบรรจุในกล่องนะคะทุกคนบรรจุในกล่องทั้งหมด28ซองเล็กๆแบบนี้นะคะซองเขาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แพคเกจจิ้งก็คือธรรมดามากๆเลยก็จะเป็นซองสีน้ำตาลแบบนี้นะคะไม่มีอะไรเขียนมาทั้งสิ้นนะเป้ก็ต้มน้ำมารอแล้วก็มีแก้วกาแฟมารอแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเป้จะทำให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกับเป้เลยนะเป้ก็จะฉีกซองนะคะทุกคนนี่ฉีกซองง่ายๆเลยนะ แล้วก็เทใส่ นี่เลยค่ะ เทไปเลย1ซองนะ มันจะเป็นผงแบบนี้นะจ๊ะเทน้ำใส่ลงไปเลย เป้ก็จะคนนะคะทุกคนก็จะคนคนคนให้ทุกคนเห็นกันชัดๆเลยนะจ๊ะ ก็ชงแล้วนะคะตัวกลิ่นของเขาค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนะแล้วก็ กาแฟชงง่ายค่ะคือชงเทน้ำร้อนลงไปก็คน 2-3 ทีก็ละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเป้ชิมเลยดีกว่าค่ะ ร้อนค่ะทุกคนร้อน ทุกคนค่ะกาแฟของพิมรี่พายนะคะพิมรี่คอฟฟี่เนี่ยค่อนข้างที่จะนัวรสชาติเนี่ยนัวเลยทีเดียวหมายถึงว่ากลมกล่อมมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีรสชาติของกาแฟแล้วก็กลิ่นหอมมากแล้วก็ ไม่หวานมากนะสำหรับตัวเป้ก็โอเคเลยรวมๆแล้วก็ถ้าเต็ม10คะแนนเนี่ยเป้ให้ประมาณสัก8นะคะทุกคนในส่วนตรงนี้นะคะทุกคนเรื่องของการลดน้ำหนักจริงหรือไม่จริงเนี่ยคือเป้ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าส่วนตัวของเป้เนี่ยตัวพิมรี่พายเนี่ยคือเป้เคยกินแล้วแล้วก็มันก็ไม่ได้แบบ burn เวอร์อะไรขนาดนั้นแล้วก็สำหรับตัวเป้กินก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้มีการท้องเสียอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็กินกาแฟเข้าห้องน้ำปกติทั่วไปนะก็ประมาณนี้ค่ะในส่วนของเรื่องราคานะคะทุกคนราคาเป้ไม่มั่นใจว่าตัวพิมรี่พายที่เมืองไทยขายเท่าไหร่นะคะตัวนี้นะคะในกล่องของเขาก็เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือนี่เลยกาแฟนางบีจ้า โด่งดังมากในเมืองไทยแล้วก็กำลังฮิตฮอตมากนะคะในโซนยุโรปหรือว่าประเทศเยอรมันนะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องคนหนึ่งนะคะที่ไม่รู้น้องหรือพี่นะที่ให้เป้มาลองชิมแล้วก็มาลองรีวิวให้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวกาแฟของนางบีนะคะเป็นกาแฟคาปูชิโน่สำเร็จรูปนะคะคือ ในส่วนประกอบของเขาในถุงนี้นะคะก็จะมีครีมเทียมกาแฟผงคาปูชิโน่นะคะพวกใยอาหารกลิ่นของกาแฟนะคะแล้วก็สารสกัดจากส้มแขกนะคะทุกคนรวมๆนะก็จะประมาณนี้ก่อนที่จะซื้อมากินอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าตัวเองแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนแพ็กเกจจิ้งของเขามาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะทุกคนเป็นซองแบบนี้เลยนี่ รูปทรงเขาก็สวยดีนะ1ซองแบบนี้นะคะหลังซองเขียนว่าราคา250 บาทนะซึ่งราคาที่เมืองไทยเป็นไม่มั่นใจนะคะว่าเท่าไหร่แล้วก็บรรจุทั้งหมด10ซองเล็กๆในนี้เดี๋ยวเรามาฉีกไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ นี่นะ ซองเล็กๆเขาก็จะประมาณนี้ค่ะแพ็กเกจจิ้งก็ดูดีนะทุกคนนี่ดูดีดูโอเคอยู่นะข้างในก็จะประมาณนี้ก็ดูทรงแล้วก็คล้ายๆกันนะคะกับซองใหญ่นะประมาณนี้แอบกระซิบว่าตัวเป้เองเป้ไม่เคยกินกาแฟของนางบีนะทุกคนแต่ว่าไปลองดูมาหลายๆที่แล้วล่ะเขาบอกว่ามันลดมันกินแล้วถ่ายนั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้ซึ่งตรงนี้เป้ตอบไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะอย่างที่บอกเป้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะทุกคนว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันอยู่ที่ตัวคนคนนั้นด้วยการเผาผลาญของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนกินนิดหน่อยก็ถ่ายบางคนกินนิดหน่อยก็ผอมอะไรอย่างเงี้ยฉีกซองแล้วนะทุกคน ฉีกซองนะคะแก้วกาแฟเหมือนเดิมค่ะเป้เตรียมไว้แล้วนะจ๊ะนี่เป็นแก้วเปล่านะเป้ก็จะเทลงไปเหมือนเดิมนะคะเทไปแล้ว คือวิธีการชงกาแฟพวกนี้นะทุกคนเป้อยากจะบอกทุกๆคนว่าคือจริงๆเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะก็คือแบบแก้วเท่านี้ก็คือใส่น้ำครึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยรสชาติมันจะได้เข้มข้นนะคะ อุ้ยหอมอ่ะผงเขาจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เทน้ำลงไปค่ะครึ่งแก้วพอนะคะ กาแฟนางบีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ละลายช้า หอมส่วนกลิ่นของเขาเป้จะบอกว่ากลิ่นหอมละมุนมากเลยนะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรใครที่ดื่มกาแฟนางบีเนี่ยแล้วถ่ายอ่ะไม่แปลกหรอกเพราะว่าเขามีส่วนผสมของส้มแขกซึ่งส้มแขกเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วค่ะมันก็จะต้องมีการถ่ายอยู่เข้าห้องน้ำอยู่แล้วแล้วก็จะเข้ากี่รอบเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ธาตุของแต่ละคนนะคะว่าใครจะธาตุแข็งธาตุอ่อนอะไรประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่า ของเขาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ ป้าด Amazing มากแม่ รสชาติกาแฟนางบีอร่อยมากทุกคน ไม่ได้อวยนางนะอร่อยจริงๆหอม นัวไม่หวานมากรสชาติดีมากเอาไปเลย10นะสำหรับเป้ แต่กินแล้วลดหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ตอบไม่ได้ สุดยอดเลยคืออร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะถ้า10คะแนนไปให้10เต็มเลยจริงอร่อยมากนะใครที่ลองชิมหรือว่าใครที่กินแล้วลดหรือไม่ลดยังไงมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะในส่วนของเรื่องการถ่ายท้องหรือเข้าห้องน้ำบางคลิปวิดีโอที่เป้เห็นหรือว่าบางคนที่เขามาบอกเนี่ยเขาบอกบางทีดื่มไปเนี่ยจะเข้าห้องน้ำประมาณ 2-3 รอบบางคน5รอบแล้วก็ในคลิปของนางบีเองที่เป้เห็นหรือว่าแบบไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขาไลฟ์สดขายหรือว่าแบบโพสต์ขายของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยลดได้จริงอะไรจริงซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป้ไม่การันตีนะคะเรื่องพวกนี้เพราะว่าก็อยากให้ไปลองซื้อลองชิมกันเองอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองดูว่าใครลดหรือไม่ลดอะไรประมาณนี้นะคะสองยี่ห้อนี้นะให้ไปซื้อกินนะในเรื่องของรสชาติในเรื่องของความหอมเป้เลือกตัวนี้ค่ะทุกคนเป้เลือกของนางบีนะ เป้อยากจะฝากไว้นะคะทุกคนตัวเป้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนผอมเร็วแล้วก็ อ้วนเร็วผอมเร็วถ้าเป้กินเยอะหรือว่าเนี่ยอย่างเป้เพิ่งท้องมาคือตัวเป้ก็บวมเร็วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้คือเป้ก็ค่อนข้างที่จะลงเร็วเหมือนกันเป้อยากจะบอกเทคนิคกับทุกๆคนนะคะว่าวิธีการของเป้เนี่ยอย่างที่บอกหนึ่งเป้ไม่กินของจุกจิกเลยนะคะระหว่างวันสมมติว่ากินอาหารตอนเช้าก็คือเช้ากลางวันหรือเย็นแต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยคือตัวเป้เองเนี่ยจะไม่ค่อยกินเลยคือไม่ได้อดอาหารนะทุกคนแต่ว่าจะเลือกกินเป็นผลไม้แทน ไอ้พวกแคลพวกอะไรอย่างเงี้ยคือเป้ไม่รู้หรอกเพราะว่าตัวเป้ไม่เคยไปจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องออกกำลังกายเนี่ยบางคนเขาก็จะชอบออกกำลังกายใช่ไหมแต่ว่าตัวเป้เนี่ยเป้เป็นคนไม่เคยออกกำลังกายเลยค่ะทุกคนก็เทคนิคของเป้เนี่ยเวลาเป้ทำอะไรเนี่ยเป้จะทำค่อนข้างเร็วหมายถึงว่า เวลาเป้ทำงานเป้จะทำจึ๊กตักจึ๊กตักแบบคือแบบเร็วมากอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยเป้ก็จะเดินเร็วกว่าปกติอย่างที่เป้บอกในคลิปวิดีโอหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะว่าเนี่ยของเป้จะประมาณนี้แล้วส่วนอาหารจุกจิกหรือว่าขนมอะไรอย่างเงี้ยเป้เป็นคนโชคดีที่ว่าเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารจุกจิกหรือว่าขนมจุกจิกอยู่แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่กำลังเลือกซื้อกาแฟ สำเร็จรูปหรือว่ากาแฟลดความอ้วนลดน้ำหนักอยู่นะคะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจของใครหลายๆคนนะคะหรือถ้าใครมีกาแฟอะไรมาแนะนำหรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรอยากให้เป้มาทำรีวิวให้ดูเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวเป้จะทำให้กับทุกคนได้ชมกันนะเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ